สวัสดีครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆเข้ามาหนึ่งคันนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ ตัวนี้เป็นปี หกสอง นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์ วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัวแรงเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ จะได้ด้านหน้านะครับ พร้อมกับหางสามนะครับ หางติดอยู่กับ เอ็ม แปดห้า นะครับพอดีผมได้เป็นตัวเปล่ามาแบบนี้นะครับ ได้มีชุดดันมาอย่างนี้นะครับ เป็นรถเทิร์นศูนย์นะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงอะมือกล้องครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับ อ่า ดูใกล้ๆอ่ะสตาร์ทใหม่อีกรอบนึง เครื่องนิ่มสตาร์ทง่ายมากนะครับ มาดูความเดิมของเขานะครับ รุ่นนี้พี่น้องสปปลาวนะครับ หากันเยอะนะครับ นี่ดูลูกหมากครับ เดิมนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ยังไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะครับ เนี่ยสองข้างครับ เดิมนะครับ การันตีว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ห้องคลัตช์นะครับ ชั่วโมงขนาดนี้นะครับ มีรอยตัดเปลี่ยนห้องคลัตช์แล้วนะครับ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมงการทำงานนะครับ ด้านท้ายครับ ยางด้านหลังนะครับ ยางประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวทข้างละสองก้อนนะครับ ท้ายสวยครับ อ่าร่องรอยชุดท้ายนะครับ เจ้าของเดิมมีทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนกระบอกช่วยยกครับ ก็ตามชั่วโมงรถตามอายุการใช้งานนะครับ เป็นรถปี หกสอง นะครับ หรือรถใช้งาน หก ปีนะครับ รถใช้งาน หก ปีนะครับ ใครสนใจคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ ปี หกสอง นะครับ คอนโซลคอนโซลนะครับ นี่เกียร์เกอร์เข้าง่ายทั้งหมดนะครับ เกียร์เข้าง่าย สอง สาม สี่ นะครับ เข้าง่ายนะครับ อ่ะ สตาร์ทเครื่องวันนี่ครับ เดิมเดิมนะครับ เดิมเดิมเข้าเกียร์ก่อน เป็นคลัตช์แห้งนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ คลัตช์แห้งเครื่องยนต์สี่สูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ